สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า นะครับ อี พี ชิดๆกันเลยติดๆกันเลยก็ จะเป็นเรื่องราวของเจ้า Spark หนึ่งสามห้า ของผมนะครับอ่าวันนี้ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือคือกระจก สองหลังหรือกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยี่ห้ออะไรผมก็จำไม่ได้นะ อันนี้ผมสั่งใน แอปของ แอปส้มนะครับ หรือ Shopee นั่นเอง ก็คือตัวเนี้ย ที่ติดรถผมอยู่อ่ะมันเป็นของ Rizoma แต่ว่า ไม่ใช่ไม่ใช่แบรนด์แท้นะครับ แล้วอีกอย่างอ่ะกระจกมันบานเล็กนะครับ พอดีผมก็ไปเจอตัวนี้นะครับ มันเป็นงานของ จีนนะครับ งานของประเทศจีนนะครับ แล้วมันบานใหญ่นะครับ แล้วงาน ดูให้ดูเลยนี่ นี่ เห็นไหม คมชัดนะครับ แต่ว่ากระจกมันจะไม่ใช่กระจกใสนะครับ มันจะออกขุ่นๆนิดนึง นะครับ เหมือนติดฟิล์มนะครับนั่นเห็นไหม โอ้ชัดแจ๋วนะครับ นี่เห็นไหม ส่วนตัวงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวนี่แหละ แล้วก็แนะนำนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่ใส่กระจก ตัวนี้นะครับ กระจกห้าเหลี่ยมนะทรงห้าเหลี่ยมเนี่ย แล้วมันในตลาดบ้านเรามันบานเล็กนะครับ แล้วหาของแท้นี่ยากมาก ผมก็หาอยู่ ไม่เจอสักทีนะครับ นี่ถ้าใครมีลิงก์หรือมีเพจที่เป็นกระจกแท้นะครับ ของ Rizoma ก็ได้นะครับ แพงผมก็ไม่ว่าครับ แต่ขอเป็นแท้ครับ อันนี้ก็ใส่ของ ตลาดไปก่อนครับของโนเนมนะครับ มันจะมีหลายยี่ห้อเห็นไหม อันนี้มัน สกรีนมาเป็น เอ็ม ที ศูนย์ สาม นะครับ มันมีทั้ง Aerox ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า มีหมดนะครับ แต่นี่ผมไม่ได้ต้องการก้านนะผมแค่จะสั่งมาแล้วเปลี่ยน นะครับ ตัวกระจกเปลี่ยนเลนนะครับ เพราะว่าของเดิมติดรถอ่ะมัน บานเล็กนะครับ เล็กกว่านี้เยอะเลย ถ้าไอ้ที่ติดรถเนาะน่าจะประมาณ เนี้ยให้ดูสภาพเล็กเล็กกว่าตัวนี้ประมาณ หนึ่งเซนนะครับ ประมาณเซนหรือถึงสองเซนนะครับ แล้วก็จะสั้นด้วย น่าจะประมาณเนี้ยสั้นประมาณเนี้ย นี่ ทีนี้ก็โอ้โห เห็นไหม แจม นี่ ก็เนื้องานเดี๋ยวให้ดูเนื้องาน มันก็ไม่ได้เนียนนะครับ นี่เห็นไหม ก็ประมาณนี้ เนี่ย แต่ว่าแข็งแรงครับไม่มีโยกนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาถอดเอาเฉพาะตัวนี้ทั้งซ้ายและขวานะครับอ่ากล่องผมได้ทำการฉีกออกแล้วนะครับ อ่ะมันก็จะมีอุปกรณ์แถมก็ ก็เหมือนกันนะครับ กับของตลาดทั่วไปที่แถมให้มามีหกเหลี่ยมสองตัว นะครับ จะมี ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่แน่ใจครับ ตัวที่ยึดกับ หูกระจกนะครับ นี่เห็นไหมก็มีไม่ให้ครบเหมือนกันน็อตก็มีมาให้นะครับ เหมือนกันเลย เหมือนกับแบรนด์ที่อยู่ไทยเรานะครับ แต่ทำไมผมถึงสั่ง มาจากจีนครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันบานใหญ่นะครับ นี่ แจ่มๆเลย นี่ อึ๊บนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม อันนี้ก็แจ่มเห็นไหมชัดคมชัดเลย แต่ว่ามันเลนไม่สว่างครับ เป็นเลนเหมือนติดฟิล์มนะครับ แต่ว่าบานใหญ่ทีนี้ก็ ใช้มองสองหลังได้สบายครับ นี่งานก็ มีฝุ่นเคอะหน่อยเพราะว่า ซื้อมาไว้นานละหลายเดือนแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่วันนี้ก็เพิ่งมีเวลา ว่างนะครับ มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่ะก็ อี พี นี้ก็ใช้เวลาไม่มากครับ เพราะว่า มันก็ไม่ไม่ได้รีวิวอะไรมากนะครับ เพราะว่าพาเพื่อนๆมาดู นี่ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็จะเป็นอะไรก็คอยติดตามชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากได้เดี๋ยวผม คอมเมนต์กันมา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้ว่าไปสั่งที่ไหนนะครับ นี่สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ